โอ้สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
มันหวานไหมล่ะ
อันนี้คือ
หวานสิมดมันกินเกือบหมดแล้วน่ะนะ
มดหรือนก
โอ้ยนกอ่ะ
อันนี้คือแก้วมังกรนะคะ แก้วมังกรที่ปลูกเอาไว้นะคะ ตัวที่น่าปลูกก็คือน่าจะเป็นมะยม
นี่อันนี้ได้อยู่สองลูก
ไอ้ที่ไอ้ที่มันกินก่อนเราก็เอาไปชิม
นะคะ
โอ้ยเบิดเลย
ไหน ตัวนี้ตัวนี้ได้อยู่
ได้อยู่สองลูก
โอ้ย
เดี๋ยวคุณแม่คุณแม่จะ
นี่เนี่ยลูกนี่
ไม่เอาออกทิ้งไป
เก็บนะคะ
มันมีแต่เปลือกแล้ว
มัน มันต้องเอามีดมาตัดให้มันให้มันงอกออก
โอ้ย
ให้มันงอกออกไปถ้าอย่างนั้นมันจะมันจะเป็นอย่างนี้
โอ้ย
อันนี้ก็คือ
เดี๋ยวไปเอามีดก่อน
ลูก <coughs> ลูก
โอ้ยมันกินหมดแล้วอ่ะท่านต้น
นี่ไงอีกลูกนึงน่ะนะ
นี่นี่ได้อยู่สองลูกนี่
ไปเอามีดก่อน
นี่นะคะ
ต้องเอาเก็บเลยนี่
มันสิไปดึงจังไดเทวดา
นี่
เจ้าก็ได้เนาะ
เอามาให้ทุกท่านได้ดูว่าเออปลูกเล่นๆเขาก็ได้ผลจริงๆนะคะโอ้แล้วลูกฝั่งทางโน้นล่ะ โอ้อันนี้สองลูกเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามีดก่อน
อันนี้ติดเป็นคู่เลย ติดเป็นคู่เลย
เมื่อกี้เอาอะไรใส่ให้หลวงพี่เตี้ยหรือเปล่า
ลุงพีเตอร์ท่านไปไหนอะ เต็มเลยอุ้ย แม่แม่เอามีดเอามีดเอามีดเล็กมาให้หน่อยเดี๋ยวจะตัดสมุนไพรไปทำยาสมุนไพร นี่จะตัดตัวนี้ไปทำยาสมุนไพรนะคะ